ถุงทอง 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 เฮ้อ
บ่มีเหงื่อมึงบ่เหลียวดอก
เฮ้อ ไห ไห ไหสิไปไสบัดนี้ เฮ้อเฮ้อ
เดี๋ยวเห็นเนี่ยก่อน เดี๋ยว
ไสเหลียวเห็นหญ้าอีหยัง ฝนริน
ก็เว้นเนี่ย
ฝนรินฝนรินฝนริน
เดี๋ยวหาก็กินเนี่ย มันเกี่ยวหญ้านั่นนั่น
ฝน บ่เกี่ยวฝนฝนฝน ฝนฝน ฝนอย่าไล่อีกเด้อล่ะ
จัดการมันเลยถูกต้อง
วู้
จัดการมันเลยจัดการมันเลย เราหญ้ากิน
<laughs> เล็มหญ้าเล็มหญ้าถุงทองเล็มหญ้า ถุงทองเล็มหญ้า
ฝนลิ้นน่ะเร็ว
ฝนรินฝนริน ฝนจังไดจังริน
เรื่อง
<laughs> เย้ เย้ เย้หยออีกแล้วหยออีกแล้ว
เลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยตายจะตู้
เออ ฝนตกฝนตก ฝนตกสิไปไสบัดนี้
หลบ
<laughs> ถุงทองถุงทอง ถุงทอง
ไปตัด
โอ้มาแล้ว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  โอ้ย ฝนตกเขาคอกไป เขาคอกซะไป เขาคอกซะไป
ดึงดึงดึง
ไปเขาคอกเลย อุ้ยเสือกเหงาตัวนี้
เดี๋ยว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 
จอดก่อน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 
เอามา มามา
จอดก่อน
มาต่อเตรียมเชือกเตรียมเชือกหยุดหยุด เตรียมเชือกก่อนสิ เตรียมเชือกก่อน
ตึ๊บ ฝนตกฝนตกฝนตก
มันหนาวมันก็พูด
ฝนตกยามหนาว มื้อนี้ฝนตก
เดี๋ยว เดี๋ยวเกี่ยวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เลย เดี๋ยวไป
แล้ว แล้วว้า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 ว ว้าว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  หืมจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ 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 ถุงทอง ถุงทองจุ๊บจุ๊บ
ไอ้ที่ผมไม่ตากฝนร้อนเลย
จุ๊บจุ๊บ
ไอ้ที่
จุ๊บจุ๊บ อุ้ย อุ้ย เอ เอ๊ะ <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้ม <laughs> ยิ้ม <laughs> ยิ้ม <laughs> ยิ้ม
อยู่ในกล่อง อยู่ในกล่องใช่ไหม
<laughs>
มีหูแบบนี้
เขาห่มซะไป
ดูหูของเขาสิครับ โคนหาม
หูขี้ดื้อ
ดีไป
หูขี้ดื้อหูแบง
เพื่อเพื่อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เพื่อ
เอ้ยเห็นหยังมันนี่เฮ้ย เออ เอ้ยอะเจ๊เจ๊ เออหยังวะ อืม จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ หืม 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 หืมมันทางไหน มันทางไหน หืม ถุงทอง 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 โอ้ โอ้ เฮ้ยฝนตกละเห็นบ่นั่นฝนตกแล้ว ฝนตก ไปเขาห่มเขาห่มเขาห่ม
สมเกลือ
เขาห่ม บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายกลับบ้านก่อนเด้อ บ๊ายบายเออไปเขาห่มซะไป เออ เออ โอ้เพิ่นสิได้กินห้ำ
เออมันมีตัว
ซ้ำพ่อเพิ่นฮู้
หู
อู้
ผสมเกลือ
บ่ใส่หลายหลายเด้อ บ่ได้ใส่น้ำติจักหน่อยบ่
อืม
อุ้ยยังบ่ใส่ มันสิบ่ได้เข้าหูดังมัน
ก็บ่ใส่ดิ
ใส่
มา
<laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเออนั่น มันเปียกๆแหน่มันสิบ่ได้เข้าหูดังมัน
เดี๋ยวเวลาเดี๋ยว
มันได้น้อยโพดติ น้อยโพดบ่ ใส่อีกจักหน่อย พอ
เย็นเย็น
เฮ้ยโอ้ย
อะไรแล้วก็นี่แหละขันก็พอ นี่แหละ
งัวท้องเขาให้กินบ่ดอก
ขึ้น
บ่ฮู้คือกันเด้อ
ขึ้นซ้ายนี่
อืม อืมแซ่บ อืมแซ่บคัก ภาชนะใส่กระเบ้าเอาโพด อืมบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน เฮ้แซ่บแห้งแซ่บแห้ง แซ่บแห้ง